อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ พรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา อือหือนะ <laughs> ถือว่าเป็นคืนที่ วันเสียงปืนแตกนะครับ เมื่อคืนนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ไปเยือนบอร์นมัธ แล้วก็เจอพิษของใบแดงนะครับ <laughs> ในตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกเลยนะครับ สุดท้ายก็ยันไม่อยู่นะครับ โอ้โห บอร์นมัธเจ้าบ้านนะครับ ยิงไปสองดอกชึ่งช่วงครึ่งหลังนะครับ เอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์ เสียหายอย่างยิ่งนะครับ อดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงในคืนวันเสาร์นะครับ น่าเสียดายอย่างยิ่ง แล้วก็เป็น เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของอาร์เซนอลด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ ในขณะที่ฟูแล่มก็โดนพิษใบแดงเหมือนกันก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าคาบ้านไปอีกนะครับ นั่นก็เป็นอีกคู่หนึ่งทำให้วิลล่าตอนนี้ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตีตื้นขึ้นมาแล้ว ส่วนคู่หัวค่ำนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ อืม นะ ก็จัดโอ้สเปอร์พักหลังก็ฟอร์มมา อืม เวลายิงนี่ยิง เวลาเข้าฝักนี่ยิงได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เอาชนะ เมื่อคืนจะเปิดสเปอร์ชนะใครอ่ะ หัวค่ำ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮม สี่ประตูต่อหนึ่งนะ <laughs> สเปอร์นี่ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาอีกแล้ว ในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้ก็เริ่มต้นดีนะ <laughs> ยิงประตูออกนำเจ้าบ้านนะครับ เจ้าถิ่นอย่างปีศาจแดงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอาก็ว่าเอาแล้ววะฮะ <laughs> สงสัยเพื่อนจะคาบ้านอีกแล้ว <laughs> คือตอนนี้ <laughs> ไอ้ไอ้แฟนคลับของเขาเรียกว่าทีมทีมกองแช่งนี่ไม่รู้ สองจิตสองใจนะเออเอ๊ะจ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 ะเชียร์ให้ปีศาจแดงเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่าเนี่ยจะเซฟเทนฮากเออ <laughs> มี moment หนึ่งนะครับ แต่อีก moment หนึ่งก็ <laughs> มันก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นแหละ <laughs> มันก็เรียกว่าทำแหมมันไม่ถูกเออชนะก็แปลกๆแพ้ก็ <laughs> รู้สึกเออเออเออนะ สุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้ปีศาจแดงก็สามารถเอาชนะ เบรนท์ฟอร์ดนะครับไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง เก็บสามคะแนนในรอบหลายๆนัดนะครับก็ เอาก็ ตีตื้นขึ้นมา เดิมทีนึกว่าจะมาติด top สิบแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ก็โดนเพื่อนแซงขึ้นมาตอนนี้ก็ยังอยู่แดนใต้อยู่นะครับ อยู่อันดับที่สิบเอ็ดแต่ว่าคะแนนมันก็ยังไปไหนเลยก็ไม่ไปไหนแล้วครับมี สิบแต้มสิบเอ็ดแต้มเนี่ย จ่าฝูงก็แค่สิบแปดแต้มตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้นะครับโอ้โหนะ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ กลุ่ม top four นะครับที่เหลืออยู่นะครับลิเวอร์พูลนะครับจะทำศึก หนักกับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับที่แอนฟิลด์คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ความพร้อมของแต่ละทีมก็ อืม พูดถึงความพร้อมนี่ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นช่วง ที่น่า เป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า ผู้รักษาประตู มือหนึ่งอลิสซงเบเกอร์ต้อง พัก รักษาอาการบาดเจ็บยาวๆนะครับ น่าจะนู่นแหละเดือนธันวาเนี่ยกว่าจะกลับมาได้นะครับตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่งควีฮินกาลาเฮอร์แหละนะครับขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง ช่วย รักษาประตูแทนไปพลางก่อนนะครับและคืนนี้ศึกหนักเป็นอย่างยิ่งเชลซี พักหลังๆนี่มาดีเหลือเกินนะครับ ปีนี้เชลซีหมายมั่นปั้นมือนะครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะลงทุนไปมาก เพราะฉะนั้น top four คือเป้าหมายของเชลซีแน่นอนนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวสอดแทรกก็ได้ ดูกันยาวๆแหละมาดูคือคือช่วงนี้ยังอย่างเมื่อคืนนี้ ใครจะไปคิดว่า อาร์เซนอลซึ่งนะ จะแพ้ให้กับบอร์นมัธโอเคใบแดงก็นั่นแหละมีผลอย่างยิ่งนะครับแล้วการมาแพ้ กับบอร์นมัธก่อนที่ทำศึกหนักในสัปดาห์หน้านะครับต้องไปทำศึก กับลิเวอร์พูลนะครับอืมนะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นคืนนี้มีความหมายอย่างยิ่ง ของ ทั้งสองทีมนะครับทั้ง ลิเวอร์พูลและเชลซี ลิเวอร์พูลถ้า ต้องการ จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ พบกับทีมในวันหน้าเดียวกัน กลุ่มหัวตารางด้วยกัน ต้อง ละเอียด รอบคอบแล้วก็ ผลการแข่งขันนี่ถือว่า head to head เลยนะครับ และ สัปดาห์หน้าก็จะมีศึกหนักรออยู่เพราะฉะนั้นคืนนี้ต้อง รักษาโมเมนตัม เสริมสร้างกำลังใจพลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเตะในแอนฟิลด์ด้วยนะครับความโชคดีของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือได้เตะในแอนฟิลด์นะครับ อือหือนะ คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งที่แอนฟิลด์เชื่อว่าเด็กหงส์ทุกคนทุกท่าน ก็ต้องส่งใจไปเชียร์แหละนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลคืนนี้ต้องเป็นจ่าฝูง การันตีจ่าฝูงไปเจอปืนใหญ่ในสัปดาห์หน้า คืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง พบกันที่แอนฟิลด์แต่ก่อนหน้านั้นนะครับสองทุ่มนะครับ รองจ่าฝูงแชมป์เก่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะบู๊กับ วูฟแฮมตันนะครับ บุกรังหมาป่า นะ บอลมัดยังทำได้ บางทีบูวูฟซึ่งเป็นทีมบ๊วย นะ ก็เราก็ส่งใจไปรังหมาป่าเลยวันนี้นะครับ <laughs> สี่ทุ่มครึ่งนะครับหงแดงลิเวอร์พูลพบเชลซีส่งใจไปแอนฟิลด์ หลังเกมมาพบกัน สุขใจไปทีละนัดนะครับมีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ